สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้หมิวจะพาทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับน้อง Nissan Teana สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล Change ปี สองพันสิบเอ็ด กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะหมิวอยากแนะนำสาขาที่หมิวยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นสาขาคลองสองธัญญาข้างตลาดลานพระรูปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กแต่งขอบ ยี่สิบ นะคะ เบอร์ยางอยู่ที่ สองสองห้าทับสามห้า นะคะ ถัดมานะคะ รุ่นนี้นะคะ กระจกมองข้างจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เสร็จสรรพเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็สำหรับรูปแบบกุญแจนะคะ คันนี้จะใช้กุญแจแบบ keyless นะคะ ลูกค้า ถัดมาในส่วนของภายในนะคะ เบาะสำหรับผู้ขับขี่นะคะ สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็มี push start นะคะ start stop engine ให้นะคะ ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แค่เพียงลูกค้ากดนะคะ ก็สตาร์ทได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของมาตรวัดนะคะ จะเป็นมาตรวัดอนาล็อกนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ เอ็ม ไอ ดี นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยที่สามารถปรับขึ้นลงได้ถึง สอง ทิศทางนะคะ มาพร้อมกับ multifunction บนพวงมาลัยให้อย่างเสร็จสรรพเลยนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ มีหน้าจอเครื่องเล่นแบบ ดี วี ดี ให้นะคะ ถือว่าค่อนข้าง perfect เลยเนาะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ Electronic ซี วี ที ให้นะคะ ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกแต่งหน้านะคะ ให้ทั้งด้านผู้ขับขี่ แล้วก็ด้านข้างผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็มีนี่ที่เก็บแว่นให้ด้วยนะคะ ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้า เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ สำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ จะมีที่เขาเรียกว่าแอร์นะคะ ที่ปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ แล้วถัดมาที่ประตูนะคะ จะมีระบบชายล็อกนะคะ ระบบป้องกันเด็กเปิดนะคะสำหรับเชนนี้นะคะ จะเป็นการตกแต่งคอนโซลด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ลูกค้า ถัดมานะคะ ด้านหลังนะคะ จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง สี่ จุดด้วยกันเลยนะคะ ถือว่าค่อนข้าง Active Safety มากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ราคาขายปัจจุบันสำหรับ Nissan Teana คันนี้นะคะ เราขายอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปกติผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ วันนี้เรามีแคมเปญดีๆนะคะ ให้ลูกค้าผ่อนแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนต่างของค่างวดที่เหลือนะคะ ทางโชว์รูมเราจะเป็นคนออกให้นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนเก ก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับรถเชนปี สองพันสิบเอ็ด ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวลองไปดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้า ถัดมาในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะคะ สองพัน ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะคะ ลูกค้า เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ มีมอกครบนะคะ แล้วก็ด้านสีของฝากระโปรงนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาก่อนแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของรูกลมๆนะคะ ยังกลมอยู่ตามปกติเลยนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องเดิมๆลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนเลยนะคะ ออกไปนะคะมั่นใจได้เลยของเราไม่ใช่รถย้อมแมวรถกอไม้รถพลิกคว่ำรถชนหนักแน่นอนนะคะ เพราะเรามีระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะคะ ถ้าหากไม่เป็นจริงเรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของออกไปแล้วนะคะ ในอายุสัญญาเรามีซ่อมให้ฟรีค่าแรงค่าไหลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเฟืองท้ายเกียร์หรือแอร์นะคะเรายินดีซ่อมให้ฟรีเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในวันที่ลูกค้าเอารถมาซ่อมนะคะ เรามีเงินชดเชยให้รายวันเลยนะจ๊ะ ของเราพิเศษขึ้นไปอีกขั้นคือการจองและจัดไฟแนนซ์ฟรีค่ะ ไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ลูกค้าไม่ต้องกลัวโดนยึดเงินจองนะคะ และนอกจากนั้นขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งการบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนเลยนะคะ อุ่นใจเหมือนมีช่างนั่งไปด้วยนะคะครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแน่นอนนะคะ เราดีลไว้กับบริษัท W Smart นะคะ รถยกลากสไลด์นะคะ มีให้ครบคันเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Nissan Teana คันนี้นะคะ เราจัดฟรีดาวน์ให้อยู่นะคะ สำหรับลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนนะคะ หรือลูกค้าที่มีประวัติการผ่อน ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ สามารถมาเอาฟรีดาวน์กับเราได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการปรึกษาสอบถามด่วนนะคะ สามารถโทรได้เลยที่ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สี่ นะคะ โทรมาปรึกษาหมิวก่อนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหมิวขอลาไปกับน้อง Nissan Teana เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ